เวลาที่ภาวนาได้อะไรดีๆเนี่ย สำหรับหลวงพ่อมันจะเป็นช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆนะ ไม่เย็นมากนะช่วงบ่ายๆ เป็นช่วงที่ การภาวนากับพี่กับเรา แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนต้องดึกๆจิตใจถึงจะพร้อมที่จะภาวนา บางคนต้องตื่นเช้า จิตใจพร้อมตอนเช้า นี่เราสังเกตตัวเองนะ เริ่มสังเกตหยาบๆหัดสังเกตว่าแต่ละวันจิตใจเราไม่เหมือนกัน แต่มาเราก็สังเกตได้ละเอียดขึ้นในวันเดียวกันเนี่ย แต่ละช่วงเวลาจิตใจเราไม่เหมือนกัน และช่วงเวลาไหน ที่จิตใจเรามีกำลัง พร้อมที่จะเจริญสติเจริญปัญญานะพยายามสงวน เวลาช่วงนั้น ไปภาวนาให้หนักๆช่วงนั้นนะ ถ้าทำได้นะถ้างานติดพันมันก็ทำไม่ได้ นี่พอเราภาวนาไปเรื่อยๆต่อไปเราดูได้ละเอียดขึ้นอีก อย่างตอนเช้านะเราบอกว่าจิตใจเรากังวล กลัวจะไปทำงานไม่ทันอะไรเงี้ย ถ้าสังเกตให้ดี ในช่วงเช้านะจิตใจเราไม่ได้กังวลตลอดเวลา มันกังวลตอนที่คิดถึงว่าจะเดินทางไปทำงานทันหรือเปล่า ถ้าตอนนั้นจิตไปคิดเรื่องอื่นนะ มันก็ลืมความกังวล งั้นในแต่ละ ช่วงเวลานะ จิตใจเราก็เปลี่ยนแปลงไปตั้งหลายแบบ อย่างตอนค่ำเนี้ยจิตใจเราก็เปลี่ยนแปลง ไปตั้งเยอะตั้งแยะ อย่างตอนค่ำๆเราไหว้พระสวดมนต์อะไรเงี้ย จิตใจเรายังฟุ้งซ่านอยู่ สวดมนต์ไปเรื่อยๆจิตมันก็สงบเนี่ยในช่วงค่ำๆอะไรเงี้ย บางทีจิตก็ฟุ้งบางทีจิตก็สงบบางทีจิตก็มีราคะอะไรขึ้นมา นี่เราจะเห็นนะในช่วงเวลาเดียวกันนะจิตก็เปลี่ยนแปลงเสมอ มันเปลี่ยนแปลงไปตามความคิด อย่างเราก็คิดกังวลเรื่อง จะไปทำงานทันไหมอะไรเงี้ย จิตมันก็กังวลขึ้นมา มันคิด อย่างสบายใจอย่าง เช้าวันศุกร์เนี้ย ความรู้สึกเราไม่เหมือนเช้าวันจันทร์เช้าวันอังคาร เช้าวันจันทร์เช้าวันอังคารกับวันพุธนะจิตก็ไม่เหมือนกันนะในเวลาเช้าเช้าด้วยกันนะ อย่างเช้าวันพุธเนี่ยรู้สึกเบื่อเบื่อนะ เช้าวันพฤหัสนะ จิตใจเริ่มกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาแล้วเช้าวันศุกร์แหมกระดีกระดาแล้วนะ นี่ไปสังเกตตัวเองนะ แต่ละช่วงเวลาเนี่ยจิตใจเราไม่เหมือนกัน แล้วคนละวันช่วงเวลาเดียวกันจิตใจก็ไม่เหมือนกัน นะ พอดูไปชำนิชำนาญนะเราจะเห็นนะจิตใจเราเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เวลาเรามองเห็นรูป เห็นผู้หญิงสวยๆเดินมาอย่างเงี้ย จิตมันไปมองมันไปรู้เห็นมันพิจารณามันรู้นี่ผู้หญิงคนนี้สวยๆถูกสเปคอะไรเงี้ย ราคะมันก็เกิด มองเห็นผู้หญิงสวยคนเดิมแหละ แต่เดิมเป็นแฟนเราตอนนี้ไปเป็นแฟนคนอื่น นะคนเดิมนะหน้าตาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็ยังเหมือนเดิม แต่พอเราคิดได้นะโหมันไปชอบคนอื่นแล้ว นึกว่าจะยอมเป็นแฟนเราหรือกลายเป็นแฟนเพื่อนของเรา เนี่ยจิตกลายเป็นมีโทสะขึ้นมานะ รู้สึก ทั้งๆที่เห็นรูปอย่างเดิมนะรูปผู้หญิงคนเดิมอะ แต่ความคิดมันไม่เหมือนเดิมแล้วสัญญามันเข้าไปหมายรู้ นะว่าตรงนี้ นะจำได้อะว่ามันจำได้นะไม่ใช่หมายรู้มันจำได้นะ เลิกกับเราแล้วนะไปชอบเพื่อนเราแทนนี่ โทสะมันก็ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเวลาตาเห็นรูปนะ ใจมันคิดพิจารณา แล้วมันก็เกิดราคะบ้างเกิดโทสะบ้างนะเกิดหลงบ้าง เกิดสุขบ้างเกิดทุกข์บ้าง มันตามหลังความคิดมาอีกทีหนึ่ง นะ งั้นในตัว ความปรุงแต่งในจิตใน